ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เมื่อชิงสุยกลับมายังแดนสุริยโลกมันเป็นเวลบ้าบ่ายแล้วเขาจะช่วยชางไห่หมิงเยี่ยเสริมความแข็งแกร่งของเส้นลมปราณอีกครั้ง ครั้งนี้มันจะเพิ่มความแข็งแกร่งอีก สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มความเหนียวแน่น หลังจากการเสริมความแข็งแกร่งทั้งสามครั้ง เส้นลมปราณของชางไห่หมิงเยี่ยก็เพิ่มความแข็งแกร่งกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในทั้งสองด้าน แม้ว่าจะไม่ได้หมายความว่าเธอจะได้รับการพัฒนาหรือยกระดับความแข็งแกร่งในทันทีทันใด แต่การเสริมความแข็งแกร่งของเส้นลมปราณก็เหมือนกับกับการเพิ่มปริมาตรของแจกันทำให้สามารถใส่น้ำได้มากขึ้น ตอนนี้เขาจับอยู่บนขาที่ใหญ่ขาวด่างหยกของเธอ หัวของเขาขาวโพลนไปหมดจากความงดงามนี้ ราวกับมันได้จู่โจมไปยังจิตวิญญาณของเขา เขารู้สึกได้ถึงความนุ่มนวลอ่อนโยนและผิวที่นุ่มลื่นราวกับผ้าแพร ชางไห่หมิงเยี่ยยังไม่แน่ใจในความรู้สึกของเธอเมื่อเธอเห็นชิงสุยเป็นเช่นนี้ แม้ว่าเธอจะรู้สึกยินดีแต่ความรู้สึกนั้นก็ไม่ชัดเจนมากนัก เธอโดนเขาว่ากอดจูบและตอนนี้ขาทั้งสองข้างของเธอก็โดนเขาสัมผัส เงาของชิงสุยได้ฝังรากลงในจิตใจของชางไห่หมิงเยี่ยโดยที่เธอไม่รู้ตัว พ่อแม่ของเธออาจเป็นแบบอย่างสำหรับเธอที่จะมองชายหนุ่มทุกคนก่อนหน้านี้ เธอทั้งรักและเทิดทูนพ่อแม่ของเธออย่างยิ่ง ความชื่นชมและกำลังใจจากพ่อแม่ของเธอย่อมจะส่งผลต่อเธอในยามนี้ มีคำกล่าวไว้ว่าเมื่อหญิงสาวต้องเลือกสามีของเธอ เธอจะเลือกคนที่คล้ายคลึงกับบิดาของเธอ นั่นเป็นเพราะว่าในจิตใจของหญิงสาว พ่อของเธอย่อมเป็นหนึ่งในดวงใจเสมอ ชิงสุยได้รับการยอมรับจากพ่อแม่ของเธอ ความจริงนั้นพวกท่านต้องการให้เขาครองคู่กันอย่างยาวนาน อาจเป็นเพราะด้วยเหตุนี้ชะชางไห่หมิงเยี่ยจึงไม่ได้มองข้ามตัวเขาไปก่อนหน้านี้ และในเวลานั้นชางไห่หมิงเยี่ยคิดว่าชิงสุยเป็นชายหนุ่มที่ลิ่วลี่ได้เลือกไว้ ในอดีตนั้นเธอยังคงเป็นอาจารย์ของลิ่วลี่ บางทีมันอาจเป็นเพราะเรื่องนี้ ต่อมาเธอเริ่มค่อยๆตระหนักว่าชิงสุยนั้นมีความพิเศษยิ่งกว่าคนทั่วไป เมื่อหญิงสาวคนหนึ่งที่ไม่เคยมีความสัมพันธ์กับใครมาก่อน ก่อนที่จะตกหลุมรักเธอคงจะเด็ดเดี่ยวอย่างเดี่ยวตั้งแต่เริ่มจนถึงตอนนี้ชางไห่หมิงเยี่ยไม่ได้กล่าวอะไรทั้งสิ้น แต่ในหัวใจของเธอนั้น เธอได้ตัดสินใจด้วยตัวเองแล้วมิฉะนั้นเธอคงจะไม่ยอมให้ชิงสุยกอดเธอและปล่อยให้เขาสัมผัสส่วนต่างๆในร่างกายของเธอ อย่างเช่นตอนนี้เมื่อเขาเสริมความแข็งแกร่งเส้นลมปราณเป็นครั้งที่สาม ชิงสุยคงไม่กล้าสัมผัสผิวกายเธออย่างตรงๆเขาสัมผัสอย่างนุ่มนวลและลูบไล้ขาของเธอราวกับมันเป็นประติมากรรมของพระเจ้าที่จริงทุกครั้งที่เขาเสร็จสิ้นการเสริมความแข็งแกร่งเส้นลมปราณ เขาก็จะแซงว่ามันยังไม่เสร็จและทำต่อไปอีก ชางไห่หมิงเยี่ยเข้าใจเรื่องนี้อย่างชัดเจนในใจของเธอ เธอรู้สึกมีความสุขแต่ก็ตลกในเวลาเดียวกัน อย่างไรก็ตามในเวลานี้ชิงสุยเล่นสนุกกับขาของเธอเป็นเวลานาน เจ้าเล่นสนุกพอหรือยัง ชางไห่หมิงเยี่ยกล่าวด้วยความโกรธเล็กน้อย การแสดงออกบนใบหน้าของเธอแสดงถึงความไม่เต็มใจอย่างยิ่ง ยังยังมันดูดีอย่างยิ่งข้าไม่เคยเห็นขาที่งดงามเช่นนี้มาก่อน ชิงสุยกล่าวด้วยรอยยิ้มเขากดนิ้วลงไปในเท้าอันเนียนนุ่มของเธอ มันเจ็บนะ ชิงสุยยิ้มเขาไม่ได้พูดอะไรเพราะเขาเห็นใบหน้าของเธอที่เปลี่ยนเป็นสีแดงในขณะที่เธอตะโกนขึ้น ถึงแม้ว่าฝ่ามือศักดิ์สิทธิ์ของชิงสุยจะไม่มีความสามารถในการนวดมากนัก ทักษะของเขาในการผ่อนคลายกล้ามเนื้อและกระดูก และกดจุดลมปราณย่อมส่งผลที่เหนือกว่าการนวดเห่าหยุนลิ่วลี่ย่อมรู้เรื่องนี้ มันรู้สึกดีอย่างยิ่งที่จะทำให้กระดูกนั้นรู้สึกผ่อนคลาย หลังจากนั้นชิงสุยวางนิ้วมือลงบนจุดเชาไห่และจุดเรินฝูเขาค่อยๆกดนิ้วลงบนนั้นและเชื่อมต่อมันกับพลังปราณแห่งเคล็ดเสริมกายาบรรพกาล ในขณะที่เขามองไปยังชางไห่หมิงเยี่ยที่อ้าปากด้วยความเจ็บปวด ชิงสุยกดนิ้วโป้งลงไปยังจุดหยงเฉวียนและค่อยคลึงอย่างช้าๆจากนั้นก็กดลงไปอีก เขายังจับขาของเธอไว้ด้วยมืออีกข้างหนึ่งของเขา ความอบอุ่นโคจรอยู่ในขาของเธออย่างต่อเนื่อง รู้สึกสบายขึ้นหรือไม่ ชิงสุยยิ้มทันใดนั้นชางไห่หมิงเยี่ยรีบดึงขากลับและตะโกนด้วยความอับอาย เจ้าวายร้าย หลังจากชางไห่หมิงเยี่ยกล่าวจบ เธอมองไปยังชิงสุยด้วยความอับอาย เหมือนเช่นเคยดวงตาที่สวยงามของเธอที่มักดูหยิ่งและดูหมิ่น ขณะนี้ได้มีความอ่อนโยนอยู่ในนั้น แต่ยังไงไม่รู้ว่ามันมาได้อย่างไร แต่มันเป็นความรู้สึกที่ซับซ้อนยิ่ง ข้าอยากจะกอดเจ้า ชิงสุยไม่เคยลืมคำพูดของชางไห่หมิงเยี่ยปล่อยให้เขากอดเธอไว้ เขาไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดเรื่องเช่นนี้กับตัวเขา แต่แรงผลักดันของความรู้สึกนั้นรุนแรงอย่างยิ่งในขณะนี้ ก่อนที่ชางไห่ หมิงเยี่ยที่อยู่ในชุดนอนอัญญายวนจะกล่าวอะไรชิงสุยก็กอดเธอแน่นขึ้นชิงสุยรู้ได้ว่าชุดนอนสีดำนั่นบางราวกับปีกของจักจั่นหลังจากเขาได้กอดชางไห่หมิงเยี่ย ตอนนี้ชิงสุยได้รู้สึกถึงความนูนของหน้าอกอย่างชัดเจนที่ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยสังเกตมันหรือให้ความสำคัญกับมันเมื่อเขาใช้มือของเขาหัวใจของชิงสุยเต้นอย่างรุนแรงรุนแรงอย่างยิ่ง ตอนนี้เขาก็รู้สึกถึงนักการเต้นของหัวใจชางไห่หมิงเยี่ยหัวใจทั้งสองของพวกเขาราวกับว่ามันเชื่อมต่อกันและกันอย่างช้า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 สามารถบอกได้ว่าหัวใจของทั้งคู่นั้นเต้นพร้อมกัน มันราวกับว่าเขาทั้งสองนั้นได้เป็นหนึ่งเดียวกันมันเป็นครั้งที่สองที่ชิงสุยพบกับสถานการณ์เช่นนี้มันเป็นความรู้สึกที่แปลกประหลาดยิ่งมันเป็นความรู้สึกที่ชัดเจน แต่ในเวลาเดียวกันเขาไม่เคยรู้สึกที่จะมีเพศสัมพันธ์ที่รุนแรงเช่นนี้มาก่อนทันใดนั้นจุดสำคัญในร่างกายของชางไห่หมิงเยี่ยก็แปรปรวนอย่างบ้าคลั่งชิงสุยที่ก่อนหน้านี้ถอยห่างออกมารีบกลับเข้าไปทันที แต่ตอนนี้เขาได้เห็นชางไห่หมิงเยี่ยขมวดคิ้วของเธอเล็กน้อยเธอกำลังจะพัฒนาในสภาพเช่นนี้ชิงสุยวางมือทั้งสองไว้บนหลังชางไห่หมิงเยี่ยเพื่อไปยังส่วนกระดูกสันหลังทั้งสองข้างที่มีจุดหลิงไท่พร้อมกันนั้นเขายังปล่อยพลังธรรมชาติออกไปให้ชางไห่หมิงเยี่ยรับไว้ ที่จริงแล้วชิงสุยแต่เดิมวางแผนที่จะใช้พลังธรรมชาติของเขาเพื่อช่วยชางไห่หมิงเยี่ยเมื่อเธอพัฒนาแล้วแต่เขาไม่ได้คาดคิดว่าแค่การกอดจะนำไปสู่การพัฒนาขึ้น ชิงสุยรู้ว่าความรู้สึกแปลกประหลาดเหล่านี้เป็นสัญญาณที่ดีแต่เดิมชิงสุยรู้สึกว่าแม้ว่าเขาจะช่วยเหลือเธอมันอาจยังไม่แน่นอนว่าเธอจะพัฒนาขึ้นแต่ตอนนี้ชิงสุยมั่นใจได้แน่นอนว่าเธอได้พัฒนาขึ้น ชิงสุยจ้องมองใบหน้าของเธอด้วยสายตาของเขาใบหน้าของเธอที่เข้าใกล้กับเขามากขึ้นทำให้ชิงสุยมีความคิดที่อกุศลความรู้สึกของการอยู่ใกล้กับร่างที่งดงามของเธอนั้นแสดงออกมาอย่างเด่นชัด สิ่งที่โชคร้ายก็คือว่ามันไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมเวลานี้เมื่อชิงสุยเชื่อมต่อพลังธรรมชาติกับเส้นลมปราณของชางไห่หมิงเยี่ยเพื่อผ่านไปยังจุดเต๋าดาวและจุดหลิงไท่ร่างกายของชางไห่หมิงเยี่ยกระตุกเล็กน้อย แต่เธอก็กลับมาสงบอย่างรวดเร็วมันเป็นความรู้สึกพิเศษที่ทำให้ชิงสุยคิดหนักเกี่ยวกับมันเพราะเธอเชื่อมั่นในตัวเองในเรื่องนี้หากคนผู้หนึ่งสามารถทำลายอุปสรรคตัวเองมันใช่เพราะผู้อื่นไม่ได้แทรกแซงสิ่งใด สำหรับผู้ฝึกตนทุกคนปราณสวรรค์ของพวกเขาย่อมต่างกันออกไปมันจะไม่หลอมรวมกับปราณสวรรค์ของผู้ฝึกตนคนอื่นๆดังนั้นแม้ว่าจะมีใครต้องการที่จะช่วยมันย่อมเป็นเรื่องไร้สาระ อย่างไรก็ตามมันก็มีดอสดบางชนิดและสมบัติแห่งสวรรค์และโลกาที่จะช่วยเพิ่มความสำเร็จในการพัฒนาแต่น่าเสียดายที่สิ่งเหล่านั้นมีค่าสูงยิ่งและหายากยิ่งนัก ปราณสวรรค์ของผู้ฝึกตนจะต่อต้านโดยสัญชาตญาณทันทีที่ปราณสวรรค์ที่เข้าไปภายในร่างกายหากผู้มากฝีมือเชื่อมต่อปราณสวรรค์สู่จุดรองรับของพวกเขาผลก็คือจุดรองรับของพวกเขาย่อมพังทลาย มิฉะนั้นการพัฒนาก็จะไม่ยากเย็นนักหากได้รับความช่วยเหลือจากปัจจัยภายนอกอื่นๆปราณสวรรค์ของผู้ที่อ่อนแอในทางกลับกันไม่สามารถที่จะรองรับพลังจากผู้มีฝีมือได้มันจะถูกขับออกไปทันทีดังนั้น ตอนนี้พลังธรรมชาติของชิงสุยที่เข้าไปยังเส้นลมปราณของชางไห่หมิงเยี่ยเธอตกใจมากกับการกระทำของชิงสุยเธอคิดว่ามันคือปราณสวรรค์ของชิงสุยแต่หลังจากนั้นเธอก็ไม่ได้กล่าวอะไร เพราะว่าเธอเชื่อในตัวชิงสุยหากชิงสุยต้องการทำร้ายเธอเธอก็จะเข้าใจว่ามันคือชะตากรรมพลังธรรมชาติคือพลังที่บริสุทธิ์และเที่ยงกรรมที่สุดในโลก ไม่เพียงแต่ที่มันสามารถเข้ากันได้กับทุกสิ่งทุกอย่างมันยังมีกลิ่นไอที่สามารถกำจัดความชั่วร้ายทั้งหมดเมื่อรวมกับการพัฒนา ชิงสุยรู้สึกว่าปริมาณพลังธรรมชาติในขณะนี้สามารถเพิ่มความหวังของเธอในการประสบความสำเร็จได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ขึ้นอยู่กับพื้นฐานของอัตราความสำเร็จเดิมที่จะพัฒนาขึ้นให้ชางไห่หมิงเยี่ยเป็นตัวอย่าง อัตราความสำเร็จของเธอที่จะพัฒนาไปสู่ระดับพลังปราณเทวกษัตริย์คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเหตุนั้นชิงสุยสามารถใช้พลังธรรมชาติที่เขามีในขณะนี้เพื่อเพิ่มโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ของอัตราความสำเร็จที่จากเดิมคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่าดูถูกอัตราความสำเร็จอันน้อยนิดนี้ ในช่วงเวลาอันสำคัญนี้มันก็เป็นเหมือนกับน้ำขวดสุดท้ายในทะเลทราย ชิงสุยรู้สึกได้ถึงปราณสวรรค์ในร่างของชางไห่หมิงเยี่ยที่เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเมื่อมันโคจรในร่างกายของเธอเขารู้สึกว่าพลังธรรมชาติของเขาทำให้ปราณสวรรค์ของเธอเฉียบคมยิ่งขึ้น ชิงสุยครั้งหนึ่งเคยช่วยเหลือสมาชิกตระกูลชิงในยามที่พวกเขาพัฒนาขึ้น น่าเสียดายที่เขาไม่อาจพัฒนาได้ นั่นเป็นเพราะเขามีปราณสวรรค์ไม่มากนักดังนั้นแม้ว่าชิงสุยจะใช้พลังธรรมชาติทั้งหมดของเขามันย่อมไม่มีผลอะไรหลังจากปราณสวรรค์ในร่างกายของชางไห่หมิงเยี่ยมาถึงจุดอิ่มตัว มันเริ่มโคจรเร็วขึ้นภายในร่างกายเธอมันโคจรไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันไปถึงระดับที่น่าสะพรึงกลัวมันควบแน่นจนมีการสะสมก้อนพลังที่ใหญ่ที่สุดและพุ่งชนผนังเส้นลมปราณภายในหลังจากการปะทะกัน ปราณสวรรค์ก็ย้อนกลับมาหลังจากมันโคจรอีกรอบหนึ่งกลิ่นไอของมันฟื้นฟูกลับมายังจุดสูงสุดและพุ่งเข้าหาผนังกั้นอีกครั้งหนึ่งชิงสุยผสมผสานพลังธรรมชาติกับปราณสวรรค์ของชางไห่หมิงเยี่ยอย่างต่อเนื่อง ทุกครั้งที่มันชนกันมันจะชนกันที่เดียวหลังจากโคจรอีกสองสามครั้งและยกระดับปราณสวรรค์สู่จุดสูงสุดมันก็พุ่งไปชนผนังอีกครั้งหนึ่งปราณสวรรค์ย้อนกลับมาอีกครั้งหลังจากที่พุ่งไปชนกับผนัง แต่ตอนนี้เกิดรอยเล็กๆบนผนังชิงสุยรู้สึกโล่งใจเพราะหลุมเช่นนี้หมายถึงการพัฒนาประสบความสำเร็จมันไม่สำคัญว่ารูเล็กแค่ไหนเพราะเพียงแค่รูขนาดเท่าตัวมดก็อาจทำให้เกิดการพังทลายของเขื่อนได้ รูเล็กๆนั่นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆพื้นที่รอบๆของรูเล็กๆก็เริ่มสลายไปด้วยตอนนี้บังเกิดเสียงที่แตกต่างจากก่อนหน้าชิงสุยรู้ว่าเธอประสบความสำเร็จเขาดึงพลังธรรมชาติของเขากลับอย่างรวดเร็ว แต่ยังไงเขาไม่ได้ขยับอะไรและเขายังคงกอดร่างกายที่อ่อนนุ่มของเธอทันทีที่ชางไห่หมิงเยี่ยผ่านอุปสรรคในครั้งนี้มีกำลังมหาศาลมาจากจุดไปฮุยและหลอมรวมกับปราณสวรรค์เพื่อที่จะทำลายอุปสรรคก่อนหน้านี้ ทันใดนั้นชางไห่หมิงเยี่ยรู้สึกได้ว่าความแข็งแกร่งของเธอได้เพิ่มขึ้นเธอยังรู้สึกถึงความรู้สึกสบายสบายที่มีทั่วร่างกายของเธอ ในความเป็นจริงมันอาจจะรู้สึกสบายมากขึ้นกว่าเดิมเมื่อชิงสุยกำลังกดลงบนขาของเธอเธอเปิดตาทั้งสองข้างด้วยรอยยิ้มอันพึงพอใจที่อยู่บนใบหน้าของเธออย่างไรก็ตามเมื่อเธอตระหนักว่าชิงสุยยังคงกอดเธออยู่ ใบหน้าของเธอก็กลายเป็นสีแดงและคิ้วของเธอก็ขมวดยินดีด้วยหมิงเยี่ยตอนนี้เจ้าได้เป็นผู้ฝึกตนระดับพลังปราณเทวกษัตริย์แล้วชิงสุยโอบกอดชางไห่หมิงเยี่ยอย่ามาทำเกินกว่าเหตุเช่นนี้ชางไห่หมิงเยี่ยกรีดร้องและกล่าวขึ้นแม้จะเป็นเช่นนั้น ร่างกายของเธอทั้งหมดก็ยังอยู่ในอ้อมอกของชิงสุย เธอไม่อาจบอกได้เลยว่ากลิ่นหอมของตัวเขาทำให้เธอรู้สึกกระวนกระวายใจ ข้าอยากจะกอดและเจ้าก็อนุญาตข้าแล้ว ชิงสุยกอดร่างกายอันอ่อนนุ่มของชางไห่หมิงเยี่ยที่เปล่งประกายราวกับหยก เขารู้สึกราวกับว่าจิตวิญญาณของเขาได้รับการชำระล้าง เขารู้สึกว่าจิตใจของเขาว่างเปล่า เช่นเดียวกับเมื่อเขาได้มีความสนุกสนานกับหญิงสาวและปลดปล่อยบางสิ่ง ขอบคุณ ชิงสุย ชางไห่หมิงเยี่ยกรีดร้องอีกครั้งและซุกไปยังอ้อมอกของชิงสุย ชิงสุยกัดฟันของเขามันไม่ได้เจ็บปวดมากหรือว่ามันได้รบกวนอะไร แต่สิ่งนี้ทำให้เขาไม่เข้าใจว่าตัวเขารู้สึกอย่างไร ก่อนหน้านี้เมื่อชางไห่หมิงเยี่ยขอบคุณเขาชิงสุยตีลงไปที่ก้นของเธอและสอนบทเรียนให้เธอในเรื่องนี้ เสียงนั่นชัดเจนและไพเราะมันยายวนเล็กน้อยแต่ชิงสุยเป็นคนเดียวที่รู้สึกเช่นนั้น เป็นความรู้สึกที่ดีจริงๆความรู้สึกอันนุ่มนวลฝังเข้าไปในกระดูกและความงดงามนั่นอาจทำให้ใครบางคนตะลึงได้ ทั้งสองแยกจากกันเมื่อได้ยินเสียงเท้า ตอนนี้เห่าหยุนลิ่วลี่ได้สังเกตว่าทั้งคู่มีท่าทีแปลกๆ เธอมองไปยังชิงสุยจากนั้นก็มองมายังท่าทีขินไอขิงชางไห่หมิงเยี่ยท่านกับเธอแล้วงั้นหรือ รวดเร็วเพียงนี้เชียว เห่าหยุนลิ่วลี่รู้สึกสงสัยและถามชิงสุย ชิงสุย ลิ่วลี่อย่ากล่าวอะไรไร้สาระ ชางไห่หมิงเยี่ยกล่าวกับเห่าหยุนลิ่วลี่หลังจากที่เธอมองอย่างขินอายไปที่ชิงสุย เอาละ เอาล่ะข้าจะหยุดกล่าวไร้สาระท่านพี่ท่านเป็นผู้หญิงของเขาแล้วท่านต้องจับตาดูเขาให้ดีๆ ตอนนี้ห่าวหยุนลิ่วลี่และชางไห่หมิงเยี่ยไม่แตกต่างจากพี่น้องสายเลือดเดียวกัน ชางไห่หมิงเยี่ยรู้สึกอบอุ่นอย่างยิ่งในจิตใจของเธอ สำหรับเธอห่าวหยุนลิ่วลี่นั้นสำคัญยิ่งกว่าชิงสุย เธอนึกถึงการการตัดสินใจและความเห็นของพ่อแม่ของเธอในยามนั้น แต่ยังไงพวกท่านก็มิได้อยู่ที่นี่แล้วดังนั้นเธอจึงรู้สึกเจ็บปวดยิ่ง ท่านพี่ข้าจะหยุดพูดแล้วอย่าโกรธไปเลยนะ ทันทีที่ห่าวหยุนลิ่วลี่เห็นท่าทีอันเยือกออกเย็นของชางไห่หมิงเยี่ยเธอก็รู้สึกกังวล เธอคิดว่านั่นเป็นเพราะคำพูดของเธอ ชิงสุยเห็นสายตาของชางไห่หมิงเยี่ยยิ่งกว่านั้นชิงสุยรู้ว่าเธอเป็นเช่นไร เธอไม่ได้เป็นเช่นนี้เพราะคำพูดของลิ่วลี่ ดังนั้นเขาจึงสามารถสรุปเรื่องราวต่างๆได้ เด็กโง่มันไม่ได้เป็นเพราะเจ้าข้าเพียงแค่คิดอะไรเรื่อยเปื่อย ชางไห่หมิงเยี่ยยิ้มเล็กน้อยและกล่าวกับห่าวหยุน ลิ่วลี่ เช่นนั้นก็หยุดคิดเลยมีความสุขเสียบ้าง ตราบเท่าที่เจ้ามีความสุขและมีชีวิตที่ดี คนที่เป็นห่วงเจ้าย่อมมีความสุขไปด้วย ชิงสุยกล่าวด้วยรอยยิ้ม วันนี้ลิ่วลี่และข้าเตรียมจะไปทานอาหาร มาทานด้วยกันสิพรุ่งนี้เราจะได้กลับไปยังนิกายเทวโลก ข้าคิดถึงท่านอาจารย์เหลือเกิน ชางไห่หมิงเยี่ยเก็บงำความรู้สึกเสียใจทั้งหมดและพูดด้วยรอยยิ้ม ท่านพี่ท่านพัฒนาขึ้นแล้ว ห่าวหยุนลิ่วลี่มองไปยังชางไห่หมิงเยี่ยด้วยความประหลาดใจ เธอไม่คาดคิดว่าชางไห่หมิงเยี่ยจะพัฒนาขึ้นแล้ว แต่เธอยังคงจำได้ว่าชางไห่หมิงเยี่ยบอกว่าจะกลับไปยังนิกายเทวโลกหลังจากที่เธอก้าวเข้าสู่ขั้นต่อไป ชางไห่หมิงเยี่ยสวมเสื้อตัวยาว มองไปยังชิงสุยด้วยรอยยิ้ม ลิ่วลี่และข้าจะไปทานอาหารกันแล้ว ลงไปทานด้วยกันเถอะ ชิงสุยมองหญิงสาวทั้งสองจากไป ตอนนี้หัวใจของเขาอบอุ่นยิ่งนักในชาติก่อนหน้านี้ของเขา เหตุการณ์เช่นนี้ล้วนเป็นเพียงความฝัน หญิงสาวสูงส่งเช่นนี้ในมหาทวีปทั้งเก้าแห่งโลกนี้ ในชาติก่อนหน้านี้ของเขามีหญิงสาวไม่มากนักที่กล้าออกจากบ้านโดยไม่แต่งหน้า แต่ยังไง แม้หญิงสาวเหล่านั้นมีการแต่งหน้าที่หนาพอจะเป็นผิวหนังชั้นที่สองก็ยังอยู่สูงเกินกว่าเขาจะเอื้อมถึง หรือในความเป็นจริงในโลกนั่นโดยเฉพาะหญิงสาวบางคนที่ทำตัวราวกับโสเภณีแต่ก็ยังมีคนมาเคารพ ในช่วงกลางวันนางจะเป็นหญิงสาวที่ดูเขินอายและบริสุทธิ์แบบที่ว่านางจะไม่ให้ชายใดสัมผัสมือเลย แต่ในยามค่ำคืนหญิงสาวเหล่านี้จะคล่อมลงบนตัวชายหนุ่มและควบอย่างบ้าคลั่ง ในโลกใบที่แล้วของเขา หากเขาได้พบกับหญิงสาวสองคนเช่นนี้ ชิงสุยย่อมไม่มีโอกาสใดๆแม้ว่าหญิงสาวจะชอบชิงสุยและอยากอยู่ด้วยกันกับเขา ชิงสุยรู้ว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นแน่นอน แม้ว่าจะไม่มีเหล่าหมาป่าอยู่รอบๆหญิงสาวที่งดงาม เขาไม่อาจจินตนาการได้ว่าคนแบบไหนที่จะได้ลงเอยกับหญิงสาวสองคนที่ดูดีเช่นนี้ และคนเหล่านั้นย่อมบีบบังคับให้เขาหลีกถอยออกไปได้ นี่เป็นปัญหาในเรื่องของความแข็งแกร่ง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ